เอาละครับผมสวัสดีครับนี่คือไฮไลท์เกียนหรือกวนตีนต่างๆนานาของผมนั่นเองนะครับใครที่อยากจะสัมผัสในรายการสดนะครับผมติดตามรับชมได้ทุกวันเวลา 6 โมงเย็นขึ้นไปนะครับผมโอเคครับเอาไว้เจอกันตอน live stream นะครับผมเชิญหนีมา เชิญหนีมา ใช่คนจีนปะ เชิญหนีมา
หนีพ่อง
<laughs> ดีพ่อง
难道都是吗？
พ่องดิเฮียเดี๋ยวตลกกับมึงไงกูตบหัวทิ่มเลยไอ้สัตว์
โอ้ยสัตว์มาเลย
มึงคุยอะไรต่อยวะไอ้เฮียเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูเจอมึงกูจะ
สัตว์ตบหัวพ่อมึงได้
กูตบดิมาตบดิ ไอ้เหี้ยเจอคนไทยปากดีว่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ชื่อแม่งอะไรเนี่ยฮะเอายังไงยังไงยังไงเอาไง
มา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  มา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 
มาเหอะไอ้สัตว์
怎么泰国人都有啊？
ขอรักหนักขอรักหนัก
哎，闭嘴，shut up your mouth！
พอมึงไงไอ้สัตว์ไชนี่มึงหุบปากไว้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชัดอัพพ่อมึงไง
มึงเจอกู
กูตีมึงก่อนมึงให้เจอกูเหอะไอ้สัตว์กูจะต่อยหน้ามึงที
มาเดี๋ยวมึงเจอ
มึงเจอกูมึงเจอกูเดี๋ยวเหอะ กูขอเป็น
Thailand, shut up！
เหอะจริงๆ กูขอเป็นเหอะ ไอ้เหี้ยมึงเจอกูมึงเจอกูเหรอมึงเจอกูเหรอฮะ ไอ้เหี้ย
They shouldn't be here, Jason.
มึงเจอกูเหรอไอ้สัตว์กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
Stop them.
ไหนอยู่ไหน ไอ้เหี้ยกูเป็นเจสันกูเจอคนไทยด้วยไอ้เหี้ยกูไม่ปล่อยแน่ไอ้สัตว์เนี่ย <laughs> ของขึ้นเลยลงไปไหนล่ะไอ้เหี้ย กูฆ่าแม่งก่อนเพื่อนเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยใช่มึงไหมฮะเอายังไงยังไง วิ่งไปไหน ไอ้สัตว์ตายตายอย่างงี้กูไม่ปล่อยให้รอดหรอก วิ่งเข้าไปในบ้านแจมอย่างนี้ เฮ้ยตีหน้าต่างแม่ง ไอสัตว์ทำไมตีไม่โดนวะไอสัตว์หัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้วเนี่ย ไอเหี้ยตีไม่โดนวะ หน้าต่างแม่งแบบหงันไส้วะไอเหี้ย ต้องคลิกแช่ป่ะ ไอสัตว์กระโดดออกไปละ อยู่ในบ้านเหมือนเดิมเนี่ย ไอ้มันอยู่ในบ้านด้วยมันค้นของอยู่เดี๋ยวกูจะตีประตูออกเข้าไปเว้ย มึงเคยเจอว่าไอ้เหี้ย เคยเจอว่าไอ้สัตว์ มึงเคยเจอว่าไอ้เหี้ย เคยเจอกูไหม มึงรู้จักกูไหม ไอ้โอ้โหโดนไอ้สัตว์โดนเดี๋ยวมึงเจอ กูไอ้เหี้ย
Do you know what your gift is?
ไปไหน ล่ะ
No matter what they do to you,
อ้าวอ้าวอ้าวมี
you cannot die.
การถือปืนด้วยครับ
You can never die.
ไหนเดินหน้าต่างไอ้สัตว์ นอนอ่างกูเปิดประตูไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยว ไอ้เหี้ย
Get up, Jason.
มึงไม่มีลูกเล่นแล้วแหละ
Find them. Kill them.
เดี๋ยวกูว้าไปหาได้ไอ้สัตว์หัวร้อนเผาหัวร้อนเผาบอกเลยหัวร้อนเผา เฮ้ยเร็วๆดิท่ามึงอะไอ้เหี้ยช้าไอ้สัตว์ ว่าตอนไหนมึงจะใช้ได้น่ะไอ้เหี้ย นี่ไงไอ้สัตว์ดักหน้าแม่งนี่มานี่มา มึงมานี่มา มึงมานี่ไอ้สัตว์ วิ่งวิ่งพลังหมดพลังหมดหยุดสิคะรออะไร มึงเคยเจอท่าหนึ่งไหมฮะมึงเคยเจอท่านี้ไหม ฮะ กูเหยียบหัวทิ้งเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอาไอ้สัตว์ท่าหนึ่งทำไมกูเป็นแบบนี้ เว้ย มาตะกิ้วปากกูมาเต้นเหรอวันนี้
That's my boy.
ไอ้สัตว์อยู่ในบ้านเหรอ
Hunt them down and make them pay.
เฮ้ยคนไทยอยู่ไหนมานี่ดิมึงอะเก๋าเหรอ พ่อแม่งสั่งสอนดิไอ้สัตว์มานี่ดิมึงอะ เว้ย ไอ้เหี้ย กูตีหน้าต่างให้หมดเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหน้าหีมึงเจอกูแน่กูบอกเลย มึงคนไทยก็เหอะไอ้เหี้ยปากดีตั้งแต่เริ่มต้นเกม มึงต้องเจอแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวขอดูดิ อยู่ในบ้านเหมือนเดิม อยู่ไหนจ้า ไอ้เหี้ยติด ไปไหนล่ะตลกเหรอมึงตลกเหรอ มานี่ สัตว์ อ้าวพลังหมดพลังหมด stamina หมดไอ้เหี้ยตายตายอย่างนี้ เน่าเน่าแน่ไอ้ สัตว์ของขึ้นบอกเลย ไอ้เหี้ยจังไรสัตว์ กูตีหน้าต่างแม่งหัวร้อนอ้าว ตัดตัด เอออยู่ในตู้เหรอจ้า เขาไปไหนวะเขาไปไหนกันของเขาวะ เราไม่เห็นเลยอ่ะ เขาอ้าว กูตีดักหน้าแม่ง อ้าวอย่างนี้สวยแล้วครับนี่ไง ยังไง ท่านี้เลย ท่าสองดิสองไอสัตว์มันมีไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เอา
You know what your gift is.
อย่างนี้
No matter what they do to you,
ยังไง กูหัวร้อนไอ
you cannot die.
สัตว์มีมีดอีก
You can never die.
เอาอย่างนี้ตามเลยครับผมรออะไร ให้เหี้ย
Jason, they're here. Don't let them take Mommy.
ไอสัตว์มานี่มา อะไรฮะใครสั่งใครสอนฮะ ฮะใครสั่งใครสอนนี่ให้พูดคำหยาบ กับผู้ใหญ่มานี่มาเหยียบหัวแม่งนี่ไงไอสัตว์ ของครึ่ง ไหน
That's my Jason.
อยู่ไหนกันอีก
That's my special, special boy.
เฮ้อ มันมีความสะใจแปลกๆว่ะไอ้เหี้ย นี่มันกูฆาตกร หัวร้อนนี่ว่ะ จังไรเหรอมึงจังไรเหรอ มึงมาด่ากูเนี่ยมีความจังไรเหรอมึงอ่ะไอ้เหี้ยนี่ตายยังวะไอ้สัตว์ยังไม่ตายเป็นตัวผู้หญิงนี่ว่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู ไอ้เหี้ย สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย มันต้องอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวปิดไว้ก่อน ผมว่า อยู่ในบ้านแล้วเปล่าวะ นี่ไงตีหน้าต่างแม่ง หมายความว่าไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอวะ เฮ้ยมันล็อกประตูอยู่ด้วยป่ะ ไม่ได้อยู่ฮะ มันน่าจะอยู่ประมาณแถวไหนวะ แถวนี้วะเนี่ย ไอสัตว์ ไอสัตว์เปิดเพลงอย่างนี้นี่ใช่เลย เฮ้ยเจออะไรวะ มันอยู่ไหนของมันวะ มันแอบอยู่หรือเปล่าวะ ถ้ามันแอบอยู่เนี่ยหมายความว่าเราจะไม่เจอด้วย ตีไฟให้มันดับ สัตว์โทรไปหาตำรวจแล้ว โทรไปหาตำรวจแล้วเหรอ เดี๋ยวขอเช็คก่อนไอสัตว์อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ทำไมไม่เจอวะ ไอสัตว์กูหัวร้อนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย นี่ไงเจอละสัตว์ คลิกแมปแม่งเลยเหี้ย งงเดี๋ยวเหี้ย เจอดัก ไอสัตว์วิ่งวนอีกโอ้โหไอสัตว์ไปละ ไอเหี้ยเอ้ยหัวร้อนไอสัตว์หัวร้อนจัด เลข4คืออะไรวะ ควยเอ้ยกูหัวร้อนนะเนี่ยตั้งแต่กูเล่นผีมาวันนี้แหละกูหัวร้อนสั่นแล้ว หัวร้อนสุดแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่ไหนกันวะ มันน่าจะอยู่ประมาณ ตรงป่านี่แน่นอนนะ เนี่ยไอ้เหี้ยเจอละโคตรเยอะ
He's coming.
นี่ไงไอ้เหี้ย
Jason,
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
Mother is talking to you.
Run, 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 run.
Put the weapon down
ไอ้เหี้ยไอ้
and come to Mommy.
สัตว์ หัวร้อนเลย
That's a good boy.
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่
That's my Jason.
ควยไอ้เหี้ยไม่ไม่โอ้ไม่ กูไม่ละ
ให้เขา
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ยัดแม่ ควยไอ้สัตว์ฆ่าได้แค่2 คน
They will take you from me, Jason. Don't let them.
他不能在这里的。
อุ้ยหัวร้อนมึงเงียบๆดิมึงเงียบๆดิไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็น
กูไม่ใจเย็นละไอ้สัตว์กูหัวร้อนกับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย บอกกูใจเย็นอีกกูไม่ตลกแล้วไอ้เหี้ยกูหัวร้อนบอกเลยหัวร้อนเผา ของขึ้น อยู่โซนูปเหรอมึงอะเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงเลยไอ้เหี้ยมึงรู้
Shut up your mouth.
ไหมเซิร์ฟเวอร์ killer
Shut up.
Shut up พ่อมึงดิไอสัตว์ China fucking noob มึงเงียบๆไปไอ้เหี้ย
I want kill you and eat you.
โหมันเงยเขกบาลเลยไอสัตว์เนี่ยเดี๋ยว ของขึ้น Kill him. เนี่ยใครเป็นวะไอสัตว์คนจีนเป็นไอเหี้ยกูฆ่าไอเหี้ยนี่แน่นอนกูเจอก่อนกูหาของกูตีแม่งกันไอเหี้ย หัวร้อนหัวร้อน ไอเหี้ยโอ้โหบอกเลยว่าตาที่แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่กูไม่โทรศัพท์ด้วยกูไม่โทรไปด้วย กูหาของตีหน้าแม่งกัน มึงเคยเจอไหมเหี้ย อยู่ไหน ข้างหน้าเฮ้ยมีคน มันมีอันนี้ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ เนี่ยคุณจะได้เจอผมหัวร้อนละผมจะได้เห็นผมไปตีกระบาลคนแล้ว
Is anyone there? This is not a prank. We need your help. Jason is killing us.
เฮียมันเล่นตัวผู้หญิงเหมือนผมเนี่ย
We need your help. Jason's alive.
กูต้องหา ตัวไป ตีมันเว้ยไอ้เหี้ยน่ากูจะเอาตัวผู้ชายมาตัวผู้ชายมันค่อยถึก
Please help us.
ไอ้เหี้ยของทางไอ้สัตว์หัวร้อน <coughs> เดิน <coughs> เดินหาคนข้างหน้าข้างหลังมีคนเว้ย คนจีนอีกแล้วไอ้เหี้ย ไม่สนใจ ไอ้ คนไทยอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ไอ้ห่า เดี๋ยวหาสเปรย์ไว้ก่อนเผื่อเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ขอขึ้น ไหนไหนแม่งสเปรย์ขอหน่อยได้ไหม ของขึ้นไอ้เหี้ย เฮ้ยออกดิของทาง เจอแม่เจสันเข้าไปเหี้ยกูเงือบเลย เฮ้ยประทัดประทัดประทัด ของกูจะเสือก เฮ้ยกูเปิดเอง ไม่มีพวก ยาเลยเหรอเฮ้ยโอ้ยเจอเฮ้ยสัตว์ไปคนละอัน นี่แหละมา เจอคนนะไอ้เหี้ยกูจะหวดหน้าให้ คนไทยอยู่ไหนวะมันน่าจะอยู่ตรงข้ามนู่นน่ะ กูตามล่าหาชีวิตกูตามล่าแน่ไอ้เหี้ย <coughs> ไปหัวร้อน มาแล้วโว้ยตามล่าฆ่าไอ้เหี้ยนี่ปะเนี่ย
Hey, you motherfucker swimming?
ฮะ มันบอกว่าอะไรนะ มันบอกว่าอะไรนะไอ้เหี้ยคนจีนมึงจะเสือก ไปฆ่าเนี่ยเดี๋ยวมันมารุมฆ่าผมทีหลัง ผมจะไปฆ่าผมว่าไอ้สองตัวข้างบนนู่นน่ะ เอ้าไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มึงเอาเหรอไอ้สัตว์บอกเลย stream ไอ้สัตว์ฟันไม่โดนเหี้ยเดี๋ยว
Hey.
นี่ไงเหี้ย เฮ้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  ไอ้เหี้ย
就是他，弄死他！他打中国人，
อย่าโอ้ยสัตว์เอาเพื่อนมาไล่เหรอ
你砍错了。
ว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยได้หีไอ้สัตว์ แม่งอยู่ทีมเดียวกันไงไอ้สัตว์
You dead?
คนจีน
拜拜。
ไอ้เหี้ยอยู่ทีมเดียวกันไอ้สัตว์หน้าหีชิบหายเลยไอ้สัตว์ ควยคนจีนไอ้เหี้ย แม่งพ่องตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคนจีนมันอยู่ทีมเดียวกันไง
嗯，对，我会去找医疗包。
ดูดิไอ้เหี้ยเดี๋ยว กูหัวร้อนแล้วเฮ้ยไอ้คนไทยมึงอยู่ปะเนี่ย
那个有一个在
ไอ้สัตว์มึงอยู่ทีมเดียวกูเดียวกันกับกูเดี๋ยวนี้เลย
左下角，一个在你的上方。
ไอ้เหี้ยสามคนนี้มันอยู่ด้วยกันไง กูหัวร้อนเลยอย่างเงี้ยกูเจออย่างงี้กูหัวร้อนเลย
เป็นแม่ please.
มันอยู่ด้วยกันมันไม่ฆ่ากันไงไอ้คนจีนอะ เมื่อกี้มันตีโดนเว้ยมันตีโดนเพื่อนมันให้ผมเลยขำ ไม่ฆ่านะไม่ฆ่าเพื่อนตัวเอง หวยที่หมายเลยสัตว์แล้วมันบอกเพื่อนนะว่าผมอยู่ตรงไหน ดูนะ แล้วมันมีกันอยู่3คนแล้วไอ้เฮียนี่มันกูบอกเลยว่ามึงซวยแล้วไอ้สัตว์คนอื่นถ้าไอ้เฮียนี่เป็นผีอ่ะ กูบอกเลยกูหัวร้อนสัตว์อะเล่นเจอผีอย่างเงี้ย ห่วยคนจีนแม่งทำให้กูหัวร้อน ไม่ต่างอะไรคนไทย แต่คนไทยมันไม่เล่นอย่างเงี้ยคนไทยมันยังมีแบบสัจจะในหมู่โจรอยู่นะเว้ย มันยังแบบว่าเล่นเล่นเล่นแบบว่าฆ่าก็คือฆ่าอันนี้แม่งเล่นแบบ มึงไปเปิดตี้เล่นกันเองเลยไอ้ควย อย่างเงี้ย ไอ้สัตว์หมดอารมณ์ออกเกมเลยกูหัวร้อน